จะไปแล้วคิวเดิมคิวเดิม standby เลย standby เลย
เอ้ยขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ สู้ตายค่ะ
เออไปไป สู้เออโอ้โห
เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดพลาดอีกเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
นึกว่ามิชเชงเม้ง ไม่มีพลาดแล้วครับพี่เหมียวขอบอกเลยว่าระดับ
พี่เหมียว
stage manager
พี่พี่เหมียวคะมีคนมาขอพบค่ะ
อะไรแล้วกำลังจะฆ่าไอเอกอยู่มีเรื่องอะไร
มีคนมาขอพบค่ะ
โอ้ยยังไม่ว่างยังไม่ต้องฆ่า
ว่างว่าง
เขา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 เข้ามาแล้วอ่ะ
ว่างว่าง
เฮ้ยใครวะ อะไรคะคุณเป็นใครคะ
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก
เอา
แต่นายผม ท่านเป็นคนสำคัญของประเทศนี้
บ้าฮ่า
แล้วท่านก็อยากจะรู้ว่าโชว์ต่อไปของน้องพัดชา เป็นเพลงจีนใช่ไหม
ใช่เป็นเพลงจีนถามไหมวะ
อืม
นายผมท่านเป็นแฟนคลับน้องพัดชา
เอาก็ลงไปยกป้ายไฟสิจ๊ะ นั่นไงไปอยู่รวมๆกันเลยแฟนคลับพัชชาก็มานู่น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 
เออเออ เออ
ดังนั้น ช่วยขึ้นคำแปลเนื้อเพลงให้ด้วย
ทำไมอ่ะ
นายผมท่านฟังภาษาจีนไม่ออก
นายโง่นี่ นายฟังภาษาจีนไม่หรอกแต่เป็นแฟน
โอ้โหแล้วจะ
อันที่จริงอ้วกก็พอจะแปลได้เพราะว่าอ้วนะเดี๋ยวอ้วเคยทำสวงอยู่ที่นู่นมงทงเสฉวงเคยช่วยกังนะฮะ
เคยบอกผมว่าพี่เป็นเด็กลากลีไม่ใช่เหรอพี่เหมียว
ลากลีเตี๋ยมึงสิ
โอ้ตายแล้วครับกู
เชิญเชิญคุณเชิญคุณดูดูดูโชว์ให้สนุกเลยนะคะบอกนายคุณด้วยนะคะเดี๋ยวให้ไอเอกแปลให้ค่ะเอกเก่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันจะมาโยนอะไรให้เขาอะ
นั่งเลยดูแกเห็นว่ามันถืออะไรอยู่อะเร็ว
แล้วเขาจะแพ้เป็นไหมล่ะ
แปลไปอะไรก็ได้ไปอะไรก็ได้
แปะ
พิมพ์ก็พิมพ์ไปก่อนเร็วเดี๋ยวจะได้เอ็นเซอร์
อุ้ย
ลองฟัง ลองเล่า มาเลย偷偷告诉永不休，途中里世间事，还做滔滔一片潮流，是喜是愁，浪里分不清欢笑悲忧，成功失败，浪里看不是有未有，爱你恨你，云花千浮，似大江一发不收，转是年华，真是怕，亦未平，风之争中斗，又有喜又有愁，就算分不清欢是悲忧，仍愿花花心落，在我心中起波斗。
爱你恨你，云花千步，似大高一百达州，转千年还转闪怕，亦未平，奉此真尽斗，又有喜又有愁，纵是分不清本是皮忧，仍愿翻醒来，在我心中起波荡，仍愿翻翻醒来，在我心中起波荡。
ในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แหวะใจดูยัง